คำว่าเสื่อผืนหมอนใบของชาวจีนโพ้นทะเลนั้นมีความหมายอย่างไร วันนี้ Nation Week ได้รับโอกาส จากกลุ่มเม้งเดินทางย้อนเวลา หากงอาม่าที่เมืองโผเล้ง เมืองซัวเถาและกวางเจา คนจีนโพ้นทะเล เป็นเหล่าคนจีนที่อพยพเดินหน้าจากประเทศจีน มุ่งหน้าไปทางทิศใต้ เพื่อหนีความแห้งแล้งติดต่อกันมาหลายปี รวมถึงการหนีภัยสงครามที่เกิดขึ้นหลายครั้ง ทั้งการต่อสู้กันเองภายในประเทศ จนถึงภัยสงครามระหว่างประเทศ ทำให้เกิดข้าวยากหมากแพง มีการกดขี่ข่มเหง ทั้งผู้ปกครองจากส่วนกลางก็ไม่สามารถเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา สะสมจนเกิดความคิดไปตายเอาดาบหน้า
คือจีนโพ้นทะเลก็คือจีนที่แต่ละแซ่ต่างๆได้อพยพตอนเมื่อสมัย แผ่นดินจีนเนี่ยมีความเดือดร้อนจาก ภัยลุกลานจากต่างชาติต่างๆ แล้วก็มี บ้านเมืองไม่สงบ การทำมาหากินก็ค่อนข้างจะไม่ค่อย สะดวกนัก เพราะมีต่างชาติมาลุกลาน เพราะนั้นจีนก็ จะ กระแจกกระจาย ที่ไปอยู่ สิงคโปร์บ้าง มาเลเซียบ้าง อินโดนีเซียบ้าง ประเทศไทยบ้าง เพราะส่วนใหญ่จีนก็ไปเนี่ยเขาก็จะไปในแถบเอเชียก่อน
อ๋อคนจีนส่วนใหญ่เขามีความมานะอดทนมากกว่า ก็ทำธุรกิจอะไรเขาก็ทน นะแล้วก็คนที่ไปจากพ้นทะเลจากทางนี้ไปเนี่ยเหมือนเมื่อวานเราอยู่
จีนโพ้นทะเลอพยพหลักๆถึง 7 ครั้งใหญ่ๆ แต่ที่ล่าสุดใกล้ช่วงรุ่นอากงอาม่า พอสืบสานหาตำนานของต้นตระกูล ประมาณ100 ปีเศษที่เป็นการอพยพครั้งใหญ่ ทั้งสงครามโลก ทั้งความยากจน ทั้งภัยแล้งสะสมจนทำให้ต้องออกเดินทางกันอีกหลายครั้ง นับรวมชีวิตก็เป็นล้านๆคน กระจายไปทางใต้ จากปากอ่าวเมืองซัวเถาออกสู่ทะเลจีนใต้ จนถึงแหลมสุวรรณภูมิ ด้วยเรือสำเภา ส่วนมากเป็นคนหนุ่มสาวที่บอกว่าจะไปเผชิญโชค และถ้าไม่ตายก็จะกลับมาตอบแทนบ้านเกิด
แล้วก็ เป็นคนที่ประหยัดเก็บเงิน กลัวอด เหมือนอยู่เมืองจีน เพราะอยู่เมืองจีนไปเคยทำให้ พี่น้องชาวจีนส่วนใหญ่ที่ ไม่มีข้าวสาร กิน ต้องกินข้าวต้มต้มกับมันนะฮะ พอไปนู่นก็ความคิดความหลังเก่าๆมันติดไปด้วย เพราะฉะนั้นคนจีนไปพ้นทะเลไปแล้วจะมีความขยันแล้วก็ประหยัดด้วย ไม่ใช้ตังค์ ไม่ใช้ตังค์ที่ไม่ความจำเป็น
เสื่อผืนหมอนใบเป็นคำที่เจ้าสัวต่อหลายตระกูลที่บอกเล่าถึงการเดินทางมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของแผ่นดินไทย ที่สะท้อนให้เห็นว่าความอดทน ความเพียร ความกตัญญู และความประหยัด เป็นสำนึกที่ท่องจำบอกลูกสอนหลาน ให้สำนึกถึงรากเหง้า ความยากจนที่ไม่มีวันลืม เพียงแค่ 50 ปี ลูกหลานแดนมังกร หลายตระกูลแซ่ก็เริ่มเติบใหญ่และส่งเงินทอง เข้าไปช่วยญาติพี่น้องในซัวเถา กวางเจา และโผเล้ง มณฑลกวางตุ้ง
ไปจังหวัดต่างๆที่เขามีงานเก็บศพไร้ญาติหรือเขามีการเปิดมูลนิธิใหม่ เราก็ไปร่วมพิธีตลอด
ปัจจัยมูลเหตุที่ทำให้เข้ามาช่วยงานของมูลนิธิ
ก็มันเห็นดีว่ามันเป็นงานบุญกุศล ที่ว่าควรจะทำ แล้ว ก็เห็นว่ามันดีกับคนทั่วๆไปที่ว่า เวลาคนตายแล้วไม่มีเจ้าของก็เอาไปทิ้งเอาไปฝากไว้วัดโน้นวัดนี้แล้วก็ วัดยกให้ทางมูลนิธิเราเก็บศพและญาติก็ไปเก็บมา ทำพิธีสวดแล้วก็ คลุมเพลิงให้เขาขึ้นสวรรค์ไป
ของเซียนซือป้อยเซียนจงซือแห่งประเทศไทยนะโดย ในนามสมาคมพุทธมามกะสงเคราะห์การกุศลแห่งประเทศไทย แล้วก็องค์กรที่เป็นสมาชิก 55 แห่งนะฮะทั่วประเทศไทย ที่คราววันนี้ที่มากันเนี่ย เพื่อวัตถุประสงค์คือมาเกี่ยวกับงาน เปิดป้ายวางศิลาฤกษ์ของ เพียวเยียงไทยนะฮะ เพียวเยียงไทยเพียวเยียงไทยก็คือต้นกำเนิดของ พวกตัวพวกเซียนซือของเราที่ประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยนะฮะเป็นต้นกำเนิดถือว่าเป็นตัวแม่ของเรานะ จากตัวแม่มาก็ไปมีลูกอยู่ที่ศรีราชา แล้วก็ไปเรื่อยๆจนถึง 55 แห่งทั่วประเทศนะฮะ วันนี้ที่มาเพราะว่าเขา ฉลองครบรอบ 90 ปีของที่นี่ ของประเทศจีนนะฮะแล้วพวกเรามาแสดงความยินดีเขาด้วยว่าเขาเอาการ์ดไปเชิญเราแล้ว เราก็มาร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์สนาม สวนสาธารณะให้กับประชาชนที่ เพียวเยียงไทยที่โผเล้งแล้วก็ เปิดตัดริบบิ้นเปิดแพรคลุมป้าย นะฮะก็เป็นนิมิตหมายที่พวกเราจะต้องมากันนะฮะเป็นวัตถุประสงค์ของเราคือเป็นตัวหลักใหญ่ของเรานะครับและอันดับสองก็คือพวกเราก็มา มาที่นี่ก็เป็นประเทศจีน คือเป็นประเทศต้นกำเนิดของพวกเรานะฮะคือปู่ย่าตายายของเราอยู่ที่นี่นะพวกเราที่มากันทั้งหมดเนี่ย นะก็เหมือนกับ
นี้กลุ่มสมาคมพุทธมามกะสงเคราะห์การกุศลแห่งประเทศไทย ได้ร่วมสาขาทั้งหมด ในเครือตระกูลเม้ง 55 สาขาจำนวน 174 ชีวิต จากเมืองไทย เดินทางร่วมฉลอง 90 ปี ประวัติศาสตร์ศาลเจ้าโป๊ยเซียน ต้นกำเนิดศาลเจ้าและเซียนต่างๆของเมืองไทย ที่เมืองโซเถา และร่วมแสดงความกตัญญูตากับบ้านเกิดในรุ่นอากงอาม่าที่เคยบ่มสอนว่าถ้าวันใดประสบความสำเร็จก็อย่าลืมรากเหง้าของตนเอง กลับไปกราบไหว้บรรพบุรุษให้ได้
รู้สึกว่าเราเป็นชาวจีนโพ้นทะเล ลูกหลานถือว่าหลานดีกว่า ผมเป็นรุ่น3แล้วนะ รุ่น3แล้ว รุ่นอากงนึงเขามาจากที่นี่ไป ที่เรามาเที่ยวนี่รู้สึกว่า ก็ได้นึกถึงอดีตเก่าๆนะครับ ที่ขึ้นจากตัวเท้าที่ท่าเรือตรงแห่งนั้น นะครับ ก็รู้สึกว่า เขามาเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว ถึงวันนี้ก็นึกย้อนอดีตได้
คนจีนโพ้นทะเลปัจจุบันอาศัยอยู่เกือบ 50 ประเทศทั่วโลก ซึ่งจะเป็นคนจีนแต้จิ๋ว มีจำนวนรวมถึง 16 ล้านคน และอีก 15 ล้านคนจะอาศัยอยู่ที่มณฑลกวางตุ้ง ด้วยภูมิประเทศของเมืองซัวเถา เป็นท่าเรือติดต่อกับต่างประเทศ เป็นประตูเข้าออกนานถึง 1,800 ปี ทำให้เกิดการเดินทาง ค้าขายแรงงานและสินค้า จนมีความชำนาญและเรื่องเล่าในเส้นทางสู่แดนใต้ ว่ามีความอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่ง ทั้งทรัพย์สินเงินทองและของธรรมชาติ จึงกลายเป็นความเชื่อและเกิดแรงบันดาลใจทำให้คนรุ่นจะรวมตัวการเดินทางเพื่อไปเปิดโลก และแสวงหาความเจริญ ไกลถึงอเมริกา ยุโรป และออสเตรเลีย นิชา จาวัฒนา Nation Week รายงานที่สวนห้าแพะณเมืองกวางเจา